การทำงานของ Get Blynk คือ 1. เราต้องมีเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ใช้พอร์ต 8080 แล้วจากนั้นเราก็ต้องมีโทเค็นของ Get Blynk แล้วก็ส่งค่าไปที่ JSON Data เพื่อแสดงผล แล้วก็กลับมาแสดงผลที่ Data การแสดงผลของ JSON Data ก็จะออกมาเป็นตัวเลขขึ้นโชว์ ส่วนของมือถือค่าก็จะตรงกันนะครับ แบบนี้ ก็คือส่งข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ของ Get Blynk มาทำงานครับ